หมายลับอีหลีเนาะ
นั่งเล่นก้อนกันไอ้นั่งอยู่นี่ไอ้ได้เห็นแท้ละ
หมายลับอีหลี
เห็นแท้มันขึ้นน้ำ
เออ
ค่อยๆจังน้อย
ถ้ามา
ขึ้นให้
ถ้ามาอีกลงอีกบอกได้กับบ่มา จะสิติงดูบัด
เออ
แล้วถ้าบ่ติงทุกคนนั่งกินเหล้าจังซี่ ตามมาเด็กมาเล่นน้ำนะ
ของไง100 บวก 100 โลเด้
นี่แท้เด็กน้อยตัวนึงเด็กน้อยผู้นึงน่ะขึ้นมาน่ะนี่แท้พอผมน่ะเห็นโต
หมายลับอีหลีครับกำลังเอาสามแพมาลง มาจากสารคาม สามแพ เสียที่แต่บ่อหน่อยโพดเนาะ <laughs> บ่อหน่อยโพด รับได้อีกจักแพครับเนี่ยครับ10เท่าใด
เหลืออีกเท่าไหร่พี่ครับ
เหลืออยู่ประมาณ
73
ประมาณ10นี่ล่ะ
ประมาณ10แพ คันแพบ่เต็มก็ยังได้รับฟังเนาะครับนี่ หรือรับอยู่ ฟัง
ฟังรับครับ
ฟังรับ
รับคือเก่าอ๋อรับคือเก่า
แพ้เต็มคือจบ
แต่ว่า คือคนละผืน
ครับ
กติกาคือคนละผืน กติกาคนละผืนผู้ใด เอาสองผืนบ่ได้บ่อนุญาตปลาบ่อนดี ครับผู้ใดอยู่ใกล้ขอนแก่นครับอยากมาเล่นน้ำก็เรียนเชิญ หันว่าเต็มนะแม่นบ่ หันว่าเต็ม ปลาขึ้นดีครับปลา
กติกาแพ้
ก็ แบบฟัง200แพ้400
แพ้ขาดเจ้าที่เอาเรือพายไปรับได้
แหขาดเปลี่ยนแหได้ แต่ว่าต้องเอาคนละผืนกติกา นี่ก็ ปลาอย่างนั้นบ่อนดีที่ฟังนี่
เจ้าคือจิ้วๆแถวนะ เจ้าคือจิ้วๆแถวนะ
ปลาอย่างบ่อน
มีแต่ปลาหนังหลาย
ปลาสวายน้อยติ
มันว่าปลาหยังบ่
ปลาเทโพ
กับปลา
โอ้ปลาเทียบโพ
เทโพคือปลาสวาย
ตัวใหญ่เพิ่นว่ามีบ่ ปอสามไร ใช่ครับเจ้าของเพิ่นเสียสีเสียเขียวติ
เพิ่นอันนั้น
ว่ามันแจ๋วขาว
เพิ่นใหญ่อันนั้นอยู่ของเขาเจ้ามันขึ้นบ่นี่ถามเพิ่นก็ได้จ้ะ
บ่อนดี ปลาบ่อนดีอยู่แต่ว่า ติดตัวใหญ่โอ้ปลาคอต้น
เป็นปลาหลายปี ปล่อยไว้เฉย
นี่ครับตอนนี้ก็ แพร่ก็ หลายไปแล้ว8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24เอาประมาณ20กว่าแพร่ครับ เห็นปลาใหญ่บ่อนไหมครับนี่ ไม่ใช่ปลาน้อยเห็นบ่ มีปลาใหญ่บ่ครับ
มีครับ ปลาใหญ่หลายครับครับเสียวปลาใหญ่ออกกันนี่
ปลาหยังครับตัวใหญ่
ปลาบึก
ปลาบึกจักโลครับประมาณ
ประมาณ100ครับ
ปลาปานนั้นติครับ
ครับ
โอ้
ยามเคลื่อนจอบเบิ่งอะไรผมมากวนมันเลย
เจ้าของบ่อว่าปลาบึกประมาณ100 โลครับ
มีแน่
แต่ว่ามานั่งซ่อมอยู่นี่โดนไปครับนี่
อ๋อมาวังได้หัน
โอ้วังใด
ครับมัน ก็เลยลงมาเล่นน้ำมันก็เลย
ครับ แต่ว่าปลาน้อยบ่อนดีอยู่
ปลาน้อย
ปลาเอียงน้อย บ่อนดีขนาดปลา แต่ว่าไม่ก็สิหลายเนาะ
และ
เออ
ปลูกแข็งๆเนี่ย
แม่นมันเป็น
เจ้างัด
อีหยังก็หญ้าเขาเอิ้นหญ้าอีหยังก็
ไม่เป็นต้นคือทางนั้น งัดออก
แม่น บัตร200กับบัตร400 500ครับ
42
42
แม่นละก่อนว่า42
42เนาะ บ่อนดีครับปลาครับ แต่ว่าเบิ่งว่าสิมีปลาบึก คือเพิ่นว่าบ่ โอ้เป็น100 โลบ่ธรรมดาเด้อเนาะ สิเห็นบ่100 โลนี่
น้องต้นเหนือนี่ยัง บ่โดนแล้ว กำแพ
บ่อนดีอยู่โอ้ยเข้าเดียวครับขันน้องซ้ำนี่ แหม
มันยังอยู่
ตัวใหญ่อยู่ซ้ำนั่น
ถ้าเจ้าหลินทุ่งเดียวมันต้องอยู่ดีครับ ถ้าเจ้าเฮ็ดทุ่ง
แต่ว่าเบิ่งคันเพิ่นขึ้นจากแพแล้วเพิ่นสิบ่อนมันสิบ่อนบ่ซั่นล่ะน้ำนิ่ง
เจ้าตึงนะ
โอ้ย เบิ่งปลาบ่อนครับ
อันนี้มาที่ มันใส่ถุงเดียวไว้ไปได้ไหม
อันนี้เป็นน้องเปิดเนาะ
นี่ไหลมา
น้องเปิดแต่ว่าก็สิ ได้แต่ฟังทางนี้แล้วฟังพุ่นฟังได้บ่พุ่นลงไปได้บ่
คือแล้ว
หมุนป่าไปได้บ่
ทั้งวัน
ทั้งป่าหญ้าครับมันหมุนป่าไปได้เจียวถ้าบ่มีแพอยู่ว่าทางแพ
แพ
แพคือเก่า มีฟังสามทาง
ว่าคนละกำหนดคนละผืนเราลงแค่คนละผืน
แหคนละผืน
เนี่ย
งานแหคนละผืน ครับกติกาแหคนละผืน
ขาด
เพราะว่า เออแม่น
เพิ่นสิเปลี่ยนให้ว่า
ครับบ่ให้ลงไปพร้อม
บ่ให้ลงไปนำ
เอา ว่าทางเขากับทางเดียวเนาะ
เออ
ทางเขากับทางเดียวกติกาเอาง่ายๆ
แม่นคนใหญ่มัน เข่งขัดได้อยู่ดอก
เอาผู้ใดสิมารุ่นมา ลองเบิ่งก็มาครับนี่ปลาบ่อนดี ทางพี่ คันบ่มีมันก็ฟังตัวนี้เมีย
นั่นแล้วก็
ฟังที่วันได้ว่าคันบ่มีคันมีฟังมาเนาะ
นั่นแล้วเห็นบ่ป้อมแถว
แต่ว่าก็คันแหคนละผืนก็พอดี ผู้หนึงว่านขึ้นผู้หนึงเอาขึ้น <laughs> แหคนละผืน ตัวน้อยบ่อนนี้อยู่ตัวน้อย
เด็กแล้วได้แก๊ก เหยียบนะครับ บ่มีเอาขึ้นครับ บ่มีตกบ่คือปิดมือเลยครับตัวนี้คือปิดมือเลย
บรรยากาศ
เจอเที่ยนึงคือลอกงาแบบนี้คือปีหน้า <laughs> ไว้มันคุ้มมือครับ
มีอีกตัวแท้ครับตัวใหญ่นี่
มี64ตัว ตอนปล่อย ตัวละ50โล64ตัว พอเราเปลี่ยนเกษตรจังหวัด เราเลยปล่อยได้ ครับ เราเปลี่ยนเกษตรจังหวัด
เพิ่นสิเอานั่นมาอยู่เพิ่นสิเอารถมาเกต แล้วบางมาว่าหันเป็นรถแมคโครมาบ่ถือ
เกต บ่ถือแก๊ปผม
เพิ่นให้เอารถเกต
<laughs> อันนี้
ผู้นั้นเพิ่นเอาแมคโครมา
ตั้งรถไถได้แม่โก้มันบ่แม่นเรื่องด้วยคนนึงตั้งรถ
ครับสำหรับทางเข้านะครับ ก็จะอยู่ ใครที่มาจากสารคามครับมาจากสารคามก่อนจะ ไปมิตรภาพครับก่อนจะไปมิตรภาพ ทางลงอุโมงค์ครับทางลงอุโมงค์บ้านหนองไผ่ครับจะอยู่ขวามือครับจะอยู่ขวามือทางเข้าจะเป็นร้านซ่อมมอไซค์ครับ แล้วก็เป็น ป้ายนี่ครับป้ายสีแดงๆครับ นี่จะเขียนบอกไว้ ครับ เริ่ม9 โมงถึงบ่าย 2ครับกติกาครับ นี่ครับ ถึงบ่าย 2มีของใหญ่แน่นอนครับ นี่ครับมีของใหญ่แน่นอน ใครที่จะมาจากมิตรภาพก็ขึ้นอุโมงค์มาเลยครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ ขึ้นอุโมงค์มาเลี้ยวซ้ายครับบ้านหนองไผ่ จุดสังเกตก็จะมีเสาเห็นไหมครับเสา เป็นเสาโทรเลขหรือเสาโทรศัพท์เนี่ยครับสูงๆครับเสาสัญญาณสูงๆครับ จะอยู่ ติดกับอุโมงค์ทางลอดครับบ้านหนองไผ่ครับ จุดสังเกตครับ